จังเลยที่ว่าใส่มันมีขามาด้วย
เออเออใช่ใช่ อันนั้นเขาเรียกไข่ข้าว
มัน
น่ากลัวแต่ก็อร่อยดี
มีไข่ข้าว
มันอร่อยดีอะอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้นี้เขาเรียกมันอะไรพวกนี้
มันต่อเผือกค่ะมันม่วง
มันม่วงเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็กล้วยเอามาปิ้ง นั่นถั่ว ถั่วถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละ20 บาทค่ะ
ถุงละ 20เหมือนกัน
กี่ถุงคะ
ไม่จะถามดู
จะเอาไหมคะ
อันนี้ซื้อไปฝาก เจ้านายเขา เขาชอบกินของพวกนี้ไง นั่นแหละ รอมาหรือยัง
เอาแต่ตังค์เข้าก่อนแต่ตังค์เข้าก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
มาอยู่ตรงนี้นานเนี่ยครับ
อาชีพที่ไม่เหนื่อย
เมื่อก่อนไม่เห็นมี
ไปเรื่อยๆนะคะ
ฮะ
ไปเรื่อยๆไม่ได้อยู่กับที่
ก็ดีแล้วแหละทำไปเถอะเนี่ยเหมือนกับคนตัดผ้าเนี่ยเขาก็อยู่สบายๆอยู่แบบเรียบง่ายชีวิตง่าย
ง่ายๆวันไหนขยันก็ได้วันไหนขี้เกียจก็ไม่ได้
ๆไปอยู่กับ นั่นแหละ ไปอยู่กับไอ้พวกมหาเศรษฐีก็เท่านั้นแหละ ปัญหาเยอะ
แต่มันก็ไม่รู้อะนะคะแต่อยู่ตรงนั้นมันก็รู้ดีอ่ะ
ฮะ ก็มันก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอก
มันก็ดีกับแบบนี้แบบนี้คนก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะ
โอ้ยอย่าไปคิดมากความสุขอะไรก็ได้ที่เป็นความสุขทำไปเลย
ใช่อะไรก็ได้ที่มันเป็น
มันไอ้นั่นป้า
อืม
นะ
เดี๋ยวหนูสุดน้อยกลับสู่สามันคงไปล่อไปฟัดทุกวันไม่ไหวหรอก
อืม